เดี๋ยวนี้ต่อไปนี่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อผู้ใดไปเบิ่งสวนอ้อยไร่อ้อยนี่สิเป็นหมองถ่ายรูปได้เด้อค่ะ สิเป็นหมองถ่ายรูปได้ สิลบภาพแบบเก่าๆคันๆคล้ายๆหกๆห่อนๆจังซั่นน่ะออกไปเลย สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าพบกับช่องเกษตรมือทำไร่ธนาธรเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เราจะมาในหัวข้อที่แบบว่าปลูกอ้อยแต่สมัยตะกี้แต่เก่าก่อนกับเดี๋ยวนี้แตกต่างกันจังใดเนาะค่ะเนาะตามที่เฮาปลูกอ้อยมานี่เฮาถึงแบบว่าตะกี้น่ะ ตะกี้ที่เฮาเห็นภาพเก่าๆเนาะก็จะเป็นสวนอ้อยหรือว่าไร่อ้อยที่แบบโฮกๆหยาๆคล้ายๆที่เฮ็ดเฮาบ่อยากเข้าไปเบิ่งแม้ตะกี้คันว่าไร่อ้อยมีแต่คนว่าแอะเด้บ่อยากไปเที่ยวไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยเดี๋ยวนี้แตกต่างหลายจากตะกี้เนาะค่ะพี่น้อง แตกต่างกันจังไดค่ะในกลุ่มอ้อยหรือว่าในหยังเดี๋ยวนี้คนหันมากินอ้อยคั้นน้ำหลายแบบที่นี่ตะกี้ตะกอนเขาก็เห็นแตะภาพอยู่ใน YouTube หรือว่าอหยังอยู่ใน สะพานสื่อต่างๆมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องอ้อยประเทศอินเดียเห็นบ่เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าเฮ็ดโอ้งามดีเว้ย มาที่นี่ เฮาก็คิดว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เมืองไทยทำไม่ได้หรอกเพิ่นว่า เฮ็ดบ่ได้ดอกเมืองไทยนะสิไปขยันเหื่อย่อยเหื่อยางเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดบ่ได้ดอก แต่ว่าบ่แม่นเลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยประเทศไทยนี่ล่ะว่ามันงามกว่าสู่ประเทศแล้วพี่น้องจ๋าอันนี้ภาพที่จะเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็เป็นภาพจากหลายๆสวนเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาต เอารูปอยู่สวนเพิ่นน่ะคือแบบแคปหน้าจอมาทาง Facebook หรือทางกลุ่มอ้อยนะคะ มันงามงามดีเป็นตาอ่อนซ่อนคือหยังเด้อค่ะเอามาให้พี่น้องก็ขออนุญาตไว้ตรงนี้เด้อค่ะเด้อว่าแตะเก่าตะกอนปลูกอ้อยสิบ่เห็นแบบนี้เลยว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเห็นแบบงามๆแบบว่าจัดสวนแบบดีๆปลูกงามๆแหมมันเฮ็ดได้เด้อค่ะเนาะพี่ มันเฮ็ดได้เด้อบ่แม่นว่าเฮาสิปลูกแบบเก่าเฮ็ดแบบเก่าอยู่ตลอดเวลาเด้เดี๋ยวนี้ประเทศไทยว่ามันงามที่หนึ่งล่ะสำหรับคนคิดดิฉันว่าปลูกอ้อยเนี่ยนะปลูกอ้อยบัดนี้คนแฮงหันมานิยมกินอ้อยคั้นน้ำเนาะเนาะอ้อยคั้นน้ำบัดนี้ประโยชน์จากน้ำตาลจากพืชเนี่ย มันมีประโยชน์เป็นยาเด้ค่ะ เป็นยาลังตะกี้แอนตี้หลายว่าโอ้กินน้ำอ้อยเด้ กินน้ำอ้อยแล้วคนกันมองข้ามแต่ว่าไอรสชาติอยู่น้ำหวานของน้ำอ้อยบัดนี้ มันเห็นในคนติดใจในรสชาติบัดนี้จิตใจหอมหวานลางคนก็อยากจนว่าเสาะแสวงหาอ้อยคั้นน้ำเนี่ยมาปลูกไว้แต่กินเองนะคะเด้ ไว้แต่คั้นกินเอง บ่ได้ซื้อมาไว้เพื่อว่าไปขายดอกเพราะว่าติดใจมักหลายหอมหลายน้ำอ้อยนี่แซ่บหลายกินแล้วก็มีแห้งค่ะถึงขนาดนั้นบาดที่นี่ ผู้คนก็เลยสอแสวงหาว่ามันเฮ็ดจังใดปลูกจังใดมันจังสิได้งามเนาะค่ะเนาะก็ลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดก็ลองดูแลวิธีปลูกเป็นหลุมมันก็เริ่มผุดขึ้นมาน่ะจากสวนนั่นจากสวนนี้ความงามผ่านสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องเฮาประเทศไทยนี่ล่ะอ้อยพันธุ์สายคั้นน้ำบ่ว่าจะเป็นสิงคโปร์สุพรรณ50แล้วก็อ้อยอันสีสำโรงแล้วก็สายพันธุ์อื่นๆอีกค่ะพี่น้องคั้นน้ำออกมามันก็แซ่บแซ่บแล้วแต่คนเดียวนี้ว่ามันสิหาเลือกกินได้ล่ะค่ะพี่น้องมันสิหลายแห้งขนาดนั้นล่ะค่ะแต่ว่าคนกินก็บ่มีเบื่อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอ้อยคั้นน้ำนี่มันขายได้โดยตัวของมันเองเนี่ยค่ะพี่น้องมันก็เลยเห็นให้เกษตรกรไทยเนี่ยเกษตรกรไทยนี่หันมาปลูกอ้อยคั้นน้ำหลายแล้วก็ดูแลดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดระบบลองเฮ็ดระบบแถวอีหยังจังสิออกมาแต่ละสวนนี่ป๊า บ่ธรรมดาค่ะงาม งามแล้วก็เลยดิฉันก็เลยมาเปรียบเทียบว่าตะกี้กับ ตะกี้ตะโกนกับเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ ไกลกันเด้ค่ะปลูกอ้อยเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ต่อไปนี่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อผู้ใดไปเบิ่งสวนอ้อยไร่อ้อยนี่สิเป็นหมองถ่ายรูปได้เด้ค่ะ สิเป็นหมองถ่ายรูปได้ สิลบภาพแบบเก่าๆคันๆคล้ายๆหกๆห่อนๆจังซั่นน่ะออกไปเลยเด้เพราะว่าผู้ใดเข้าไปก็อ่อนซ่อนเด้ค่ะเนาะลำอ้อยแหม ลำอ้อยลำใหญ่ๆทอแขนจังซี่น้ำคือสิหลายคือสิแซ่บคือสิโอ้ยเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนความคิดเฮาไปเลยเด้ค่ะ มันเปลี่ยนความคิดไปแล้วเดี๋ยวนี้นะอ้อยคั้นน้ำแบบว่าตะกี้ตะกอน เป็นจังใดแบบเป็นแบบใหม่ล่ะปลูกอ้อยโรงงานก็คือปลูกข้าวล่ะค่ะพี่น้องส่วนสิได้เก็บเกี่ยวลงทุนมหาศาลเขาก็กำหนดราคาให้เฮาตันละเท่านั้นเท่านี้ มันบ่ได้หลายแล้วเฮาก็ต้องดิ้นด้วยค่ะเนาะเป็นเกษตรกรเฮาก็ต้องดิ้นเพื่อที่จะเฮ็ดจังใดเฮ็ดให้อ้อยเฮามีมูลค่าบาดที่นี่อ้อยคั้นน้ำเขามาบาดที่นี่ ด้วยรสชาติของเขาด้วยแบบว่าคนก็เริ่มหันมากินละบาดที่นี่ เกษตรกรก็เลยหันมาปลูกจากอ้อยโรงงานมาปลูกเป็นอ้อยคั้นน้ำเนาะค่ะเนาะบาดนี้ก็เอาไปขายหรือว่าขายท่อนพันธุ์หรือว่าเอาไปคั้นน้ำขายพ่อค้าขายดิบขายดีก็อยากแสวงหาไปหาซื้อได้บ่ะ ไปแสวงหาสวนนั่นสวนนี่เอามาคั้นน้ำขายเพราะว่ามันได้ขายดีเนาะค่ะเนาะก็รู้อยู่แล้วว่าลำหนึ่งมันสร้างมูลค่าได้จักบาทเพราะว่าเฮาก็เคยคิดไปว่าลำหนึ่งมันสร้างมูลค่าได้จักบาท บัดนี้ก็เลยว่าละเกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ผู้ฝีมือคักๆดูแลดีบำรุงดีเฮ็ดดี เฮ็ดเป็นอ้อยอินทรีย์แห้งงามค่ะพี่น้องอ้อยอินทรีย์สิบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าเลยเพราะว่าซุมื้อนี้คนก็รักสุขภาพแม้แต่พ่อค้าหรือว่าคนที่ปลูกอ้อยเองจังซี่เนาะค่ะก็บ่แบบว่าสิเอายามาใส่เด้เพราะว่าก็ต้องกินก่อนเด้ค่ะ QC ก่อนเด้ก่อนสิเอาไปขายมันก็ฮักเจ้าของก็คือฮักคนอื่นก็เอ๊ะมันก็ปลูกแบบอินทรีย์ก็ปลูกได้ปลูกงามพร้อม บ่ต้องใส่เคมีบ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าในไร่อ้อยคั้นน้ำค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าจังไดค่ะ ว่าความคิดแต่ละบุคคลคือดิฉันบ่ว่าตะกี้กับเดี๋ยวนี้มันไกลกันเด้ สวนอ้อยไร่อ้อยนี่โอ้ยไกลกันแฮงตะกี้สิเป็นหกหกความคิด ผู้ใดคันว่าไร่อ้อยนี่ก็สิบ่อยากหันไปเบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้เด้อยู่ในกลุ่มอยู่ในเฟซบุ๊กเฮ็ดออกมาโอ้ยมีแต่งามๆเป็นตาอ่อนซ้อนมีแต่อยากไปเบิ่งเป็นแต่อยากไปศึกษาจังซั่นแหมค่ะ ก็เลยเอาไร่ธนาธรก็เลยมานั่งพิจารณาว่าโอ้มันแม่นตัวอ้อยตะกี้กับอ้อยเดี๋ยวนี้โอ้ยบ่คือกันอีหลีค่ะพี่น้องเนาะ มันเห็นว่า เมืองไทยก็เฮ็ดได้เฮ็ดงามเฮ็ดดีเฮ็ดงามพร้อมแล้วบ่แพ้ประเทศไทยแล้วว่าปลูกอ้อยคั้นน้ำนี่เจ้าลำไยมันได้ก็ได้เด้ค่ะเดี๋ยวนี้บำรุงเข้าไปอยากได้น้ำหลายเขาก็บำรุงใส่ปุ๋ย วัตถุอินทรีย์อิหยังเข้าไปที่มันดีกับพืชนะคะเนาะเพราะว่าดินประเทศไทยน่ะปลูกอ้อยงามค่ะปลูกอ้อยงามแค่เฮาใส่ใจจักหน่อยแค่นั้นก็ได้งามเลยเด้ค่ะเด้อบ่ได้ปลูกถิ่มปลูกทุ่มบ่แม่นปลูกแล้วก็หันหลังให้เลยจังซั่นก็บ่งามแต่ว่าผู้เพิ่นมักอ้อยรสชาติล่ะเพิ่นก็ได้บำรุงแบบว่า ดูแลแน่นะพืชทุกชนิดแต่เฮาดูแลดีก็งามคือกันค่ะพี่น้องบ่ว่าแต่ปลูกอ้อย แม่นบ่บัดนี้เดี๋ยวนี้บ่ผู้ใดไปไสมาไสก็อยาก แว่เบิ่งเด้จักหน่อยนี่สิไปเที่ยวฮอดไร่อ้อยเพราะว่าไร่อ้อยธนาธรเฮาก็เริ่มพัฒนาแหละค่ะเป็นหม่องเที่ยวเจ้าของแน่ผู้ใดมาแวะชมสวนก็สิได้เดินสะพานไม้ไผ่ของเฮาแน่เฮ็ด แบบว่าอยู่หลังบ้านเลยค่ะพี่น้อง คิดเฮ็ดจังไดเฮ็ดให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นจังซี่แหมค่ะพี่น้องจ๋าบ่ เนี่ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็เอามาเว้าให้ฟังว่าแตะกอน ตะกี้กับเดี๋ยวนี้อ้อยการปลูกอ้อยก็เปลี่ยนไปละ เป็นคิดแบบใหม่เฮ็ดแบบใหม่ไปเลยเด้อค่ะเด้อผู้ใดคิดคือดิฉันว่ามันบ่คือตะกี้ตะเก่าตะก่อนล่ะก็คอมเมนต์ไว้ได้พี่น้อง ตามที่เฮาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดได้งามคือกันคันเฮาบ่เบิ่งมันก็ขี้ร้ายคือกันจังซี่แหมค่ะพี่น้องทุกคนก็หันมาปลูกผู้ใดก็อยากเอาตัวรอดยิ่งโควิดเนาะค่ะเนาะ โควิดคนก็หันมาซื้อท่อนพันธุ์ไปปลูกหลาย ไร่ของเฮาก็ได้ขายดีเยี่ยมโควิดขอบคุณโควิดคือกันค่ะพี่น้องใหญ่นำกับบ่ทันพุ่นละเว้าพื้นท่อนพันธุ์อ้อยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มาเว้าแบบว่าความคิดตะกี้กับเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะมาเว้าง่ายๆ จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ฟังง่ายๆแม่ใหญ่ธนทรเราเว้าลาวคนอุดรธานีเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ได้ก็สิบ่มีหยังหลายมาเว้าพ่อแบบว่า ตะกี้กับเดี๋ยวนี้เป็นจังไดปลูกอ้อยวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปกับเปลี่ยนไปตามโลกตามสมัยแล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกดติดตามช่องเกษตรนุทำไรธนาธรเป็นกำลังแรงใจให้เกษตรกรเฮ็ดไร่ไถนาปลูกไร่อ้อยคั้นน้ำของเฮานี่ล่ะค่ะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆแล้วก็สวัสดีค่ะ